สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพิสมัย ในชั่วโมงคณิตศาสตร์อีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะให้เรียนทำแบบทดสอบ ท้ายบทเรียน หน่วยที่ 8 นะคะ เรื่องแบบรูป แต่ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบทดสอบ คุณครูจะมา ช่วยกันสรุปบทเรียนกับนักเรียนก่อนนะคะ แบบรูปที่เราเรียนนะคะมี3รูปมี3แบบคือ แบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของรูปร่างและแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของสีและแบบรูปที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องขนาด เดี๋ยวเรามาดูแบบรูปแรกนะคะที่มีแบบรูปที่มีความสัมพันธ์ในรูปร่าง นักเรียนดูนะคะ อันแรกก็คือ รูปร่างเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมสลับกันไปนะคะคือรูปร่างไม่เหมือนกันข้อ2ก็คือสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม นะคะที่3เป็นรูปกรวย วงรีกรวย วงรีกรวย วงรี นะคะต่อไปเป็นหกเหลี่ยมหัวใจหกเหลี่ยมหัวใจหกเหลี่ยมหัวใจ หกเหลี่ยมนะคะอันนี้เป็นสามเหลี่ยมไปทางด้านซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้าย นะคะ แล้วนี้เป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้งแนวนอนแนวตั้งแนวนอนแนวตั้งสลับกันไปนะคะนี่คือแบบรูปที่สัมพันธ์ในเรื่องของรูปร่างนะคะ ต่อไป เป็นแบบรูปที่สัมพันธ์กันในเรื่องของสีนะคะ สีก็คือสีจะสลับกันไป ตัวอย่างข้อ1สีแดงสีฟ้าแดงฟ้าแดงฟ้านะคะ ต่อไปสีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดง นะคะ ข้อต่อไปสีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดง สีเขียวสีม่วงสีเขียวสีม่วงสีเขียวสีม่วงสลับกันนะคะ ข้อนี้เขียวแดงเขียวแดงเขียวแดง ข้อนี้แดงเหลืองแดงเหลืองแดงเหลืองสลับกันไปแบบนี้ค่ะอันนี้คือ ความสัมพันธ์ในด้านของสีนะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของขนาดขนาดก็คือขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะคะจะเป็นรูปแบบเดียวกันแต่ ขนาดไม่เท่ากันอย่างเช่นข้อที่1นี่เป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็ก อันที่2เป็นรูปของวงกลมวงกลมใหญ่ เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็ก รูปกรวยกรวยใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็ก รูปวงกลมวงกลมเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่นะคะอันนี้รูปห้าเหลี่ยมเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ สุดท้ายเป็นรูปใหญ่ เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กนะคะนี้คือความสัมพันธ์ในเรื่องของขนาดนะคะ สรุปที่เราเรียนในบทที่ 8 ก็มีสาระสำคัญ ใน3เรื่องนี้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ไปทำแบบทดสอบนะคะ แล้วก็ชั่วโมงนี้จบแค่นี้สวัสดีค่ะพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ